เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ สล็อตซอย 9เกม First Love อีกเช่นเคยนะคุณผู้ชม bet ไปที่20 บาทอีกแล้วนะ โอเคนะ20 บาทก็20นะเอามา 1,800 คุณผู้ชมเอ้ยมา เข้าไปนะเริ่มมาก็สวยงามนะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะคุณผู้ชมมาแต่เข้าไปและไม่มีอะไรต่อนะ มีแค่นี้คุณผู้ชม ยังไงมาเข้าไปไว้เบรเตอร์นะคุณผู้ชม ไม่ magazine นี่แพงสุดนะไม่น่าเชื่อจริงๆเอ้ยและจังหวะนี้ครับ และจังหวะนี้ครับ และจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้แหละนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแต่เอว่ะได้เอว่ะแล้วก็เต็มเลยฮู้สุดยอด สุดจัดนะคุณผู้ชมนะไปนะโอ้โหไป144 บาทนะจังหวะนี้ แล้วก็หมุนต่อนะคุณผู้ชม แล้วยังไง โอ้โหได้ไปนะคุณผู้ชม เข้ามา โอ้โหเฮียจาน แม่ เข้าไปนะได้ A สวยได้คิวด้วยนะโหสุดยอดว่ะครบทุกช่องนะจังหวะนี้ แต่ว่าจ่ายน้อยไปหน่อย <laughs> จ่ายน้อยไปหน่อยนะหวังพึ่งฟรีอย่างเดียวคุณผู้ชมนะ ไป ได้คิวครบทุกช่องอีกแล้วนะคุณผู้ชมสวยนะครับจังหวะนี้ ไปนะ แม่ ถ้าเป็นเกมที่เราเล่นไป เมื่อกี้นี่จ่ายไปแล้ว100เลยนะแต่อันนี้จ่ายน้อยลงมาหน่อยว่ะคุณผู้ชมนะไม่เป็นไร ลุ้นฟรีได้อยู่นะ โอ้จานแม่ง มาอันเดียวอ่ะจานอ่ะโอ้โห กี่ทีวะเนี่ยฮะ2 นาทีอยู่เลยนะคุณผู้ชมพลังออโต้สักทีนะพลังออโต้เข้ามา ไป เข้ามานะได้ไวเบรเตอร์เข้าไปนะโหเสียดายขาด J ช่องแรกไม่งั้นก็ J ก็ครบทุกช่องไปแล้วนะคุณผู้ชมไม่ นะ เสียดายไม่ได้ไม่ครบทุกช่องนะคุณผู้ชมนะถ้าครบ5ช่องนี่มา น่าจะได้อยู่นะ ก็น่าจะ big win ไปนะคุณผู้ชม โอเคนะ ไม่ได้อะไรเลยนะดอกสลายคุณผู้ชม <laughs> มาดูโต๊ะจ่ายกันสักหน่อยนะพักผ่อนขอเบี่ยงเบนความสนใจนิดนึงนะคุณผู้ชม40 Y เร็วการชนะของคุณอะไรเนี่ยมากกว่า40สัญลักษณ์ Y อ๋อโอเคแสดงว่ามาเยอะนะของจริงนะ ซ้อนทับกับบริ3 4 5นะ แทนที่จะอ๋อยกแทนโอเคยกเว้น scatter โอเคอุ้ย เฮนไต feature วาย <laughs> คุณผู้ชมเห็นไหม นะ สูงสุด2 Y เรียวและ2 3 4 หรือสุ่ม โอเคมา free game นะคุณผู้ชม5 250อ๋อจ่ายด้วยนะถ้าเข้า free game scatter ก็จ่ายด้วยนะ Rocky Reel โอ้คูณ10เลยนะมันเป็น combo นะคุณผู้ชมนะ แต่ละการจ่ายนะแพงสุดคือ White Better คุณผู้ชมนะช่องที่5ได้600เลยนะ แต่ถ้าตั้งแต่ต้องแตกถึงนะคุณผู้ชมนะ ไปนะคุณผู้ชม เบี่ยงเบนความสนใจแล้วเราก็ปั่นต่อนะคุณผู้ชม <laughs> พักชมโฆษณาคุณผู้ชม ไปนะ โอ้โอเคครบทุกช่องเลยนะ A ครบทุกช่องสวยนะคุณผู้ชม มา มันต้องมีบ้างแหละนะที่แตกนะ แม่ มันจะไม่แตกเลยไม่ได้หรอกนะจานมึงเข้ามานะ เข้าไปแตกเข้าไปนะคุณผู้ชม โอ้ยจานมาตัวเดียวโถเอ้ยมาสองตัวมันก็ได้นะ combo สวย combo ก็ได้อยู่นะคุณผู้ชมนะก็ได้อยู่ไม่ว่าอยู่ได้นะ ที่นี่อยู่ได้ โดยไม่มีเอ็งอีอะไรเนี่ยอะไรของผมฮะอะไรของผม คุณผู้ชมบอกมึงเล่นอะไรของมึงไง <laughs> มาคุณผู้ชมมาผมรู้แหละ ทุกคนเนี่ยก็ดูก็กอไปดูตอนเฮนไตฟีเจอร์อย่างเดียวคุณผู้ชม <laughs> มา magazine ว่ะนะคุณผู้ชมเอ้ย scatter มาเข้าแล้วจังหวะนี้ครับเข้าไปเรียบร้อยคุณผู้ชมโอ้ยสวยงามตามท้องเรื่องนะคุณผู้ชมมา <laughs> เสียงหัวเราะมึงโรคจิตมากเลยไอ้เก มาคุณผู้ชมนะหันหลังมาเลยนักเรียนนะ มา เข้าไปแล้วจังหวะนี้ครับ และจังหวะนี้ครับ โอ้โหเข้ามาได้จดหมายน้อยคอยรักไปว่ะนะคุณผู้ชม แล้วไง วายอุตส่าห์มาแต่ไม่ทำพันอะไรโอ้โห โอเคได้ A ครบทุกช่องนะจังหวะนี้และ combo เกิดไหม combo ไม่เกิดวะนะ เข้าไปได้ตัว Q และ combo จะมาไหม ถามจริง เข้ามามี combo สวยงามและจดหมายช่อง2ไม่มาวะนะ และจะแตกในไหม และจะแตกในไหม <laughs> จะแตกไหมจะแตกในหรือไม่แตก เข้ามานะสวยงามแล้วได้ magazine เข้าไปคุณผู้ชมคูณ2 magazine ว่ะนะเอาเรื่องนะคุณผู้ชม มาและได้ J ครบทุกช่องว่ะคุณผู้ชมนะสวยงามคูณ3ไปดินะ เข้าไปนะและขอ combo อีกสักอันหนึ่งเป็นไงไม่มีแล้วนะคุณผู้ชมหมดแล้วนะหมดสมรรถภาพอ่ะ อาจารย์หมดสมรรถภาพแล้วเนี่ยโอ้ยได้วายเอ้ยจดหมายของผู้ช่องว่ะคุณผู้ชม big win ไปดีนะ โอ้โหมาเยอะขนาดนี้นะ มาช้าแต่มานะคุณผู้ชมนะ โอ้โห นะคิมิโจไดนะอะไรวะเนี่ยไม่ใช่ละมันใช่หรือเปล่าวะ มาคุณผู้ชมนะ แม่เสียดายน่าจะต่อ combo สักนิดนึงนะคุณผู้ชม เอาแล้วนะหมดแล้วนะเกมจบเกมสุดท้ายคุณผู้ชมโอ้โหเข้ามานะ610 บาทด้วยกันคุณผู้ชม ไม่ โอ้โหเรียกว่าขาดทุนยับเยินนะ <laughs> เอ้ยนะไปต่อแล้วกันนะคุณผู้ชมนะเปิดเทอร์โบไปด้วยแล้วกันนะ ไปนะพลังเทอร์โบนะคุณผู้ชมต้องหน่อยแล้วกัน มา7 นาทีแล้วนะคุณผู้ชมโอ้ได้อยู่ว่ะได้ตัว Q นะคุณผู้ชมและจังหวะนี้ scatter ลงมา ไม่มานะคุณผู้ชม ไป นะก็ไม่สนใจนะคุณผู้ชมมา ไหนก็ไหนไหลแล้วเอาวัดใจไปเลยนะคุณผู้ชม เออนั่นแหละสวยนะ2 ต่อเข้าไป โอ้โหจดหมายขายไปช่องหนึ่ง แม่ ยังไง เออเข้าไปโอ้โหได้มาแบบนี้นะสวย เข้าไป เออแล้วยังไงต่อ แล้วไงต่อ แล้วยังไงต่อว่ามา มีอะไรจะคุยฮะ มีอะไรจะคุยวัยรุ่นว่ามา จะคุยอะไรนะอ๋อเรื่องนั้นน่ะ ได้เลยนะคุณผู้ชมนะคิว เข้าไป สวย แล้วคอมโบต่อเอาว่ะนะ โอ้โหโอเคพลังฟรีเข้าไปนะ เปรี้ยงเข้าไป มาดูกันนะว่าพลังฟรีจะช่วยเราได้หรือไม่นะฝ่าวิกฤตครั้งนี้ด้วยพลังฟรีป่ะนะคุณผู้ชม เข้าไป เออเข้ามาโอ้โหเฮียแม่งหมดแล้ว <laughs> วายไปคุณผู้ชมนะไปต่อจะหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมจังหวะนี้ นะ จะแถมไหม จะแตกไหมจะแถมหรือยังไงคุณผู้ชมมา โอ้คุณผู้ชมนะ feature ไม่ติดเลยนะคุณผู้ชมเฮนไต feature ไม่มาเลยนะตอนฟรีก็ไม่มานะคุณผู้ชม โอ้โหมาสัก10 ทีดิมาคุณผู้ชมนะเออมือถือว่ะคุณผู้ชม เฮนไต feature นี่ไม่มาเลยวะอะไรวะเนี่ยนะคุณผู้ชม เออเข้ามานะ แต่เข้าไปจะหมดเวลาอยู่แล้วคุณผู้ชม โอ้โหนะได้ครั้งสุดท้ายว่ะได้ตัว A และ scatter หล่นลงมา อ๋อไม่มาได้ตัว K ครบทุกช่องและ scatter หล่นลงมาสักทีโอ้ยัง scatter หล่นลงมาสักทีนึงโอ้ไม่มี <laughs> โอ้ยนะ feature ก็ไม่มา scatter ก็ ไม่แตกเยอะเท่าไหร่เกลือนะ เอาไว้เจอกันใหม่ ครั้งหน้าแล้วกันคุณผู้ชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะบาย